ให้เอเจนซี่หรือนายหน้าขายบ้านที่เราจะสร้างขาย หรือว่าเราจะขายเองเนาะ เป็นประเด็นคำถามที่มีถามเข้ามานะครับ ทีนี้ตัวคำตอบเองนะฮะ เอาอย่างนี้นะฮะ เอาง่ายๆเลยว่า โอเค ตัวคุณเองเนี่ยนะครับ พร้อมจะลุยเองไหม มีทีมงานที่พร้อมเข้ามาช่วยตรงนี้หรือเปล่านะครับ ในเรื่องของที่ว่าจะมาเรียนรู้กระบวนการตั้งแต่การยิงแอดขาย การทำป้ายต่างๆนะครับ การทำการตลาดในรูปแบบต่างๆ ตรงนี้คำถามพร้อมไหม แต่ถ้าคุณบอก เอ้ย ยังไม่พร้อม อยู่คนเดียวเริ่มคนเดียวนะฮะ แล้วมีเอเจนซี่หรือนายหน้าที่ไว้ใจ หมายความว่าไงนะฮะ หมายความว่าข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาในโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลของเราด้วย ไม่ใช่ตัวเอเจนซี่หรือว่านายหน้าเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงคือแอบเอาลูกค้าเราไป ดึงลูกค้าเราไปนั่นเอง เพราะว่าอย่าลืมนะฮะ ตัวบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่สร้างขึ้นมาด้วยซ้ำ ลูกค้าที่เข้ามาต้องรอถึง 3-4 เดือน นี่คือความเสี่ยงหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ